สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกาแฟแสนอร่อยนะครับ กาแฟดื่มดีมีประโยชน์ นั่นก็คือ กาแฟซุปเปอร์ Original 3 in 1 นี่นะครับ ซองแบบนี้นะครับ ซองใหญ่อย่างนี้ครับ มีซองเล็กทั้งหมด 3 ซอง แต่ละซองน้ำหนัก 20 กรัม ซื้อมาในราคา 16 บาทนะครับ ส่วนประกอบภายในซอง กาแฟสำเร็จรูป น้ำตาลทราย ครีมเทียม วัตถุเจือปนอาหารนะครับ ผลิตโดยบริษัท SCML ประเทศไทยจำกัดนะครับ กาแฟแบบนี้นะครับ ชงร้อนก็อร่อย ชงเย็นก็อร่อยนะครับ วันนี้เราจะชงให้ดูทั้งสองแบบเลยนะครับ จะชงแบบร้อนก่อนนะครับ ผงกาแฟ1ซอง 20 กรัมนะครับ น้ำร้อนมันจะจัดนะครับ 130 ml โอ้ หอมมากเลยเกินนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟซุปเปอร์สูตรดั้งเดิมนะครับ แบบร้อนเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปแบบเย็นนะครับ ผงกาแฟ1ซอง 20 กรัม น้ำร้อนไปจัดๆนะครับ 80 ml โอ้ หอมมากน่าทานทั้งสองแบบเลยนะครับ ซุปเปอร์กาแฟ Original หอมกลมกล่อมถูกใจคอกาแฟนะครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ กาแฟซุปเปอร์ Original 3 in 1 กาแฟซุปเปอร์ซองแดงนะครับ โอเคครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ